แห่ยินดี ลีเดีย แมทธิว ได้ฤกษ์ลงเสาเอกสร้างบ้านหลังใหม่ ถึงเวลาเริ่มต้นใหม่กับบ้านหลังใหม่ ลีเดีย แมทธิว ได้ฤกษ์ลงเสาเอกสร้างบ้านหลังใหม่ บนเนื้อที่ผืนใหญ่ไม่เบา ถึงเวลาขยับขยายสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับครอบครัวแล้ว สำหรับ ลีเดีย สรันรัตน์ดีน และ แมทธิว ดีน ที่ล่าสุด วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ได้ฤกษ์งามยามดีทำพิธีเสาเอกเอาฤกษ์เอาชัย บนที่ดินผืนงามใหญ่อลังการ โดยงานนี้ ลีเดีย ก็ได้เผยภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกเอาไว้ว่า A new beginning for the family เครื่องหมายสี่เหลี่ยมฮาวอกเดียนถึงเวลาเริ่มต้นใหม่กับบ้านหลังใหม่ อยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีเงินทองสุขกายสุขใจครอบครัวอบอุ่น ภายหลังจากที่ได้เห็นโพสต์ดังกล่าว เหล่าเพื่อนพ้องคนบันเทิงและแฟนคลับต่างก็เข้ามาคอมเมนต์แสดง ความยินดีกับลีเดีย แมทธิว กันอย่างคับคั่งพร้อมกันอวยพรให้อยู่เย็นเป็นสุขเฮงเฮงรวยรวยกันยกใหญ่เลยทีเดียว ลีเดียมาจากครอบครัวไทยเชื้อสายจีนเป็นบุตรสาวของชัยยัน วิสุทธาดานักธุรกิจสนามกอล์ฟและอุปนายกสมาคมกอล์ฟอาชีพ แห่งประเทศไทยกับสันสนีวิสุทธาดา สกุลเดิม วนชัยเกียรติ มีพี่น้องสามคนมีน้องชายชื่อชยานนท์วิสุทธาดา ดัง และมีน้องสาวชื่อสรันพรวิสุทธาดา ดักกี้ เคยอัลบั้มดูโอคู่กับน้องสาวเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ในนามดักกี้แอนเดีย ดักกี้เดีย ภายใต้สังกัด บี เอ็ม ภายหลังในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ลีเดียเป็นนักร้องสังกัดค่าย อาร์ เอส ปัจจุบันสัญญาได้หมดลงแล้วและลีเดียเลือกที่จะไม่ต่อสัญญา ลีเดีย สมรสกับแมทธิวพอดีนนักร้องนักแสดงลูกครึ่งไทยออสเตรเลียเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หลังจากคบหาดูใจกันมาสิบปี ปัจจุบันแมทธิวกับลีเดียมีบุตรธิดาร่วมกันสามคน บุตรคนที่หนึ่งเป็นเพศชายชื่อเด็กชายทาวินดีนหรือน้องดีแลนเกิดเมื่อวันอังคารที่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เจ็ดปี สามร้อยยี่สิบหก วัน ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลบุตรคนที่สองเป็นเพศหญิงชื่อเด็กหญิงยาธิดาดีนหรือน้องเดมี่เกิดเมื่อวันศุกร์ที่วันที่ สิบหก สิงหาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สี่ปี สองร้อยเก้าสิบแปด วัน ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนล บุตรคนที่สามเป็นเพศชายชื่อเด็กชายดีออนดีนหรือน้องดีออนเกิดเมื่อวันศุกร์ที่วันที่ เจ็ด ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่งปี สองร้อยสี่สิบหก วัน ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนล แม่เอททิวพอดีนหรืออีกชื่อหนึ่งคือแม่เอททิวดีนฉันทวานิชเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ที่ประเทศออสเตรเลีย เป็นบุตรคนเดียวของคริสโตเฟอร์ดีนกับส่งศรีฉันทวานิช สำเร็จการศึกษาระดับ high school จากประเทศออสเตรเลีย และระดับอุดมศึกษาจากมหาวิทยาลัยรังสิต เข้าสู่วงการโดยมีแมวมองพบเข้าขณะเดินเล่น จากนั้นได้รับการติดต่อให้ไปถ่ายแบบและถ่ายให้นิตยสารพลอยแกมเพชรมีผลงานอัลบั้มเพลงชุดแรกกับค่ายแกรมมี่ชุด Code Love และชุดต่อมาชุด Matthew's Climax จากนั้นย้ายสังกัดไปค่าย อาร์ เอส มีผลงานอัลบั้มชุด แมทธิวแมเนียยังร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่อง Sex Phone คอยอเป็นวีเจทางช่อง เอ็ม ที วี Thailand มีผลงานแสดงภาพยนตร์เรื่องสวนสนุกผีต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นผู้เข้าแข่งขันในรายการซูเปอร์สตาร์ที่สุดแห่งดาวในฤดูกาลที่สอง นอกจากนี้เขายังรับหน้าที่เป็นพิธีกรการแข่งขันไทยไฟท์